สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ <laughs> วันนี้ครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ก็จะมาทำ เขาเรียกว่าแกง แกงเหลืองค่ะ แกงเหลืองกับปลานิลนะคะ แกงเหลืองผักรวมปลานิลค่ะ มาดูวิธีการทำค่ะ ปลานิลอร่อยนะคะ สดๆใหม่ๆค่ะ ในกระทะของเรานี้นะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า น้ำค่ะสามถ้วยนะคะ น้ำวันนี้เราใช้น้ำสต๊อกปลานะคะ แล้วก็ พริกค่ะ พริกแกงเหลืองนะคะสามช้อนโต๊ะนะคะ ดูวิธีการทำนะคะ อันนี้ของเราก็เดือดแล้วนะคะ เราวันนี้เราก็จะใส่ผักก่อนค่ะ นะคะ ผักที่เราเลือกมาผักรวมวันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสายบัวค่ะ สายบัวนะคะ ใส่ไปก่อนค่ะ ให้นิ่มๆค่ะ สายบัวสักร้อยกรัมนะคะ ประมาณนะคะ โดยประมาณ ผักกาดขาวค่ะ ผักกาดขาวสักห้าสิบกรัมนะคะ เพราะผักกาดขาวมันเบา จากนั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่า กะหล่ำปีค่ะกะหล่ำปีสักห้าสิบกรัมนะคะ โดยประมาณนะคะ ชอบผักอะไรก็ใส่ไปเลยค่ะ <laughs> ได้หมดแล้วค่ะนะคะเราชอบอะไรก็ใส่ไป วันนี้ผัก ผักไม่ค่อยมีเขียวนะคะ เป็นผักออกขาวๆนะคะนวลๆนะคะ อ่าโดยประมาณนี้เดี๋ยวจะเต็มกระทะไปเอาประมาณนี้ก่อนนะคะ เอาแค่นี้ก่อน นะคะอ่าอย่างละ สายบัวก็ร้อยกรัม แล้วก็ผักอื่นก็ห้าอย่างละห้าสิบกรัมนะคะ เราให้เดือดสักครู่หนึ่งนะคะ ปิดฝาค่ะ ปล่อยให้ก็เดือดนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะปรุงรสนะคะ อร่อยค่ะ แกงเหลืองนะคะ แกงบัดแบบบ้านๆเรานะคะ <laughs> วันนี้วันอังคารค่ะ สีชมพูค่ะ วันนี้เราใช้เครื่องปรุงรสโดยน้ำปลานะคะ นี่น้ำปลาค่ะ น้ำปลาตาหอยนางรมนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขาอร่อยนะคะ ประกาศให้ไม่ได้คิดค่าโฆษณาค่ะ เดี๋ยวก็เห็นเราประกาศก็อาจจะมาให้สปอนเซอร์เราบ้างนะคะ <laughs> ต้องการสปอนเซอร์ค่ะ ต้องการค่ะ ค่ากะปิน้ำปลาค่ะ <laughs> นิดหน่อยนะคะ ช่วยเหลือกันเดือดแล้วค่ะ เดือดสักครู่ก่อนนะคะ น้ำจะเยอะไปแล้วนะคะ เอาน้ำออกหน่อยนะคะ เอาน้ำออกสักทัพพีหนึ่งค่ะ ปรุงรสก่อนนะคะ น้ำปลาค่ะ สักสองช้อนนะคะ โดยประมาณ นะคะ โดยประมาณ แกงส้มนี่มันต้องกินหยอดนะคะ อันนี้ส้มแกงเหลืองนะคะ นะคะ จากนั้นก็น้ำปลาค่ะ เอาช้อนไปไหนหมดแล้วนะคะ ช้อนค่ะช้อนมาแล้วค่ะช้อน น้ำตาลค่ะ น้ำตาล น้ำตาลสักหนึ่งช้อนพอค่ะ เอาเค็มเอาเอาเค็มนำค่ะ เปรี้ยวนำค่ะ เปรี้ยวแล้วเค็มค่ะ น้ำอะไรเปรี้ยวๆเอ่ย ส้มมะขามสักสองช้อนนะคะ อันนี้ค่ะ พริกค่ะ พริกกับเขาเรียกอะไร พริกชี้ฟ้ากับ หอมแดงค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แก้ไข้หวัดค่ะ <laughs> อากาศเย็นนะคะ ต้องรักษาสุขภาพค่ะ นะคะ วันนี้น้ำสต๊อกเราดีมาก จากนั้นเราจะใส่ปลาลงไปค่ะ ปลา ปลานิลหนึ่งตัวนะคะ ใส่ไปให้แซ่บๆ ใส่ให้ไปแซ่บๆก่อน เอาละค่ะ ให้เขาเดือดอีกพุ่งหนึ่งนะคะ น้ำมันก็จะเยอะไปอีกแล้ว น้ำผักมันออกค่ะ ปลานิลหนึ่งตัวนะคะ ปลานิลสดใหม่ค่ะ จากสมุทรปราการนะคะ หอมอร่อยค่ะ นะคะ ตอนนี้เราก็จะชิมนะคะ ให้เดือดอีกสักพุ่งนะคะ ปลาเนี่ยเราก็เอาลงไปต้มให้ประมาณสุกๆ สุกๆสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาไปต้มก่อนค่ะ เทคนิคนะคะ เวลาลงน้ำจะได้ไม่เละค่ะ เวลามาลงกับน้ำแกงเนี่ย ปลามันจะได้เนื้อแข็งขึ้นค่ะ มันจะได้สวยงาม เป็นเทคนิคการทำนะคะ ชิมด้วยกันนะคะ <laughs> อร่อยค่ะ กำลังอร่อยเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แกงส้มต้องกินหยอดนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ อ่ะละค่ะ <laughs> ของจริงค่ะ <laughs> เอาละค่ะนะคะ เดือดดีแล้วนะคะ ปลาของเราก็สวยงาม นะคะ เห็นไหมคะ ปลาสวยงามมาก อร่อยค่ะ ชิม <coughs> ชิมด้วยกันค่ะ <laughs> เดี๋ยวให้เย็นก่อนนะคะ ดับไฟค่ะ ยกให้ดูทั้งกระทะค่ะ จะได้สวยงาม จะได้ดูดูกระทะสวยงามค่ะ เห็นไหมคะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่ะละค่ะ <laughs> ตักเสิร์ฟค่ะ ไปกินด้วยกันนะคะ แกงส้มมันต้องกินหยอดนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ เอาผักก่อนค่ะ ตักผักก่อน เอาปลาหนีสักนิดนึงก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ผักเราสวยงามค่ะ กินผักเยอะๆนะคะ สบายท้องค่ะ ท่านชอบอันนี้โรยก็ดีนะคะ เขาเรียกว่า ชะอมอะค่ะนะคะ โรยจะได้เขียวๆหรือถั่วฝักยาวนะคะ โรยไปก็จะสวยงามค่ะ หอมค่ะ กินเยอะๆนะคะ แก้ไข้หวัดค่ะ แก้ไข้หวัด เดี๋ยวปลาโชว์สักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาหัวโชว์ อันนี้เอาเขาเรียกว่า <laughs> เอาอะไรโชว์คะเนี่ย เอาหางโชว์ก่อน <laughs> เห็นไหมเต็มเต็มคำค่ะ อันนี้จะเอาหัวโชว์ค่ะ เอาช้อนมาช่วยหน่อยช้อนช้อน ช้อนมาช่วยหน่อย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ โชว์งามๆค่ะ เอาโชว์ใส่ชาบเลยค่ะ นี่ค่ะ งามมากสวยงามค่ะ โชว์นะคะ ไปกินกันเลยค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันนะคะ ครั้งต่อไปค่ะ โชว์ใกล้ๆค่ะ